มาจ้ามากินข้าวด้วยกันวันนี้ มีผักเสี้ยนดอง น้ำพริกปลาป่นจ้าแล้วก็ปลาแดดเดียวจ้าผักคะน้าสดแล้วก็เรดิช มากินด้วยกันเลยจ้าสวัสดีจ้าทุกคน สวัสดี มากินข้าวเด้อจ้าเด้อมา กินข้าวนอกบ้านจ้ะแดดดีวันนี้ แดดไม่ร้อนนะเพื่อนๆนะ ถ้าร้อนจอยคงไม่มานั่งอย่างนี้หรอกเด้อจอยจะบอกไว้ก่อน แดดที่อังกฤษกับที่เมืองไทยไม่เหมือนกันจ้ะนะ วันนี้มันแค่สิบหกองศาจ้ะ ถ้าถ้าร้อนจอยคงไม่มานั่งอย่างนี้หรอกเพื่อนๆ จะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวบอกว่าไม่ร้อนเหรอคะทำไมไปนั่งตากแดด ที่ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะนั่งตากแดดกันจ้ะ เพราะว่าที่อังกฤษมันไม่ค่อยมีแดดนะ มันหาแดดยาก อันนี้ผ้าไว้เช็ดจ้ะ <laughs> มันหาแดดยากเพื่อนๆ พอมีแดดอย่างเงี้ยเขาก็กอบโกยจ้ะนะจอยเนี่ยถ้าแดดอ่อนๆอย่างเงี้ยโอเคอยู่ ถ้าร้อนก็ไม่นั่งจ้ะนะ แดดอ่อนๆช่วงเช้าๆเนี่ยโอเคอยู่จ้ะ มามากินข้าวด้วยกัน อธิบายเรียบร้อยละเก็บมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเพื่อนๆคะน้าในสวนจ้ะ กินกับพริกผงจ้ะ บ้านเราเขาเรียกพริกผงผสมปลาปลาป่นจ้ะนะ แล้วก็เอาน้ำเอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปจ้ะ อร่อยจอยขี้เกียจตำพริกไงขี้เกียจตำน้ำพริกแบบ พวกน้ำพริกปลาซาปะอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจตำแต่เพื่อนๆกินอย่างเงี้ยก็อร่อยแซ่บอยู่จ้ะไม่มีที่ตั้งโยกไปหน่อยทำไมเถอะ นั่งกินตรงนี้เพราะมันได้เห็นวิวด้วยจ้ะนะจอยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นวิว เบื่อจอยกินก็นั่งดูดอกไม้ข้างหลังจอยจ้ะ นั่งดูดอกไม้นั่งดูผักข้างหลังจอยเอานะถ้าเบื่อจอยพูด เบื่อจอยกินอ่ะนะ มันมีช้อยให้เลือกจ้ะ ดูจอยก็ได้ ดูผักก็ได้ ดูดอกไม้ก็ได้จ้ะ นะผักเสี้ยนนะจอยเพิ่งเอาออกจากตู้เย็นจ้ะ ช่องแข็งอะช่องแช่แข็ง ติดปากโทษทีจอยเอามาจากช่องแช่แข็งจ้ะ ออกไว้ตั้งแต่เมื่อคืนละ มันไม่อันตรายเด้อจะบอกไว้ก่อน ศึกษา จอยก็ศึกษาเหมือนกันจะจะกินอะไรของที่นี่เนาะ ถ้าคนไหนศึกษาเรื่องธรรมชาติของป่าก็จะรู้ว่าต้นไม้อะไรเป็นอะไรก็เหมือนที่บ้านเราเลยจ้ะ บ้านเราเพื่อนๆก็เห็นอยู่ไปเก็บผักอะไรมามั่งอะ จะอยู่ไหนถ้าว่ามันจะ ไอ้นั่นมันก็เป็นเหมือนกันละจ้ะนะ พูดถึงอะ ถ้าไม่ได้ถึงเวลาไปมันก็ไปเหมือนกันนะจ๊ะ บ้านเราก็กินของแปลกๆกันเหมือนกันอะ ฝรั่งเขาไม่เขาเขารู้อยู่ว่าชื่ออะไรแต่ว่าบางคนก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เพราะบางคนเขาไม่สนใจเรื่องธรรมชาติเข้าใจป่ะเพื่อนๆปู่จอยเนี่ยแกสนใจเรื่องธรรมชาติเพราะว่าแกปลูกป่าหลังบ้านแกแกก็จะไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับป่า จาก ซื้อหนังสือสำหรับต้นไม้พวก พืชพันธุ์ ของป่าจ้ะนะ เพราะแกชอบปลูกป่าปลูกนู่นปลูกนั่นปลูกนี่ แล้วก็พวกเห็ดพวกอะไรนี่แกก็ซื้อหนังสือมาศึกษาซื้อหนังสือเกี่ยวกับเห็ดมาศึกษาจ้ะนะ แต่ฝรั่งบางท่านเขาก็บางคนเนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้เขาก็จะไม่สนใจคือเขาไม่กินเขาไม่อยากจะรู้ชื่อก็เหมือน ก็เหมือนคนบ้านเรานั่นแหละ คนที่ว่า รู้วิธีกินจริงๆอ่ะก็คือพวก พวกเชฟจ้ะ นะพวก พวกเชฟใหญ่ๆดังๆออกทีวีอ่ะนะเขาจะรู้ เห็นไหมล่ะมากินกินแต่ผัก แล้วดิจ้ะ จิ้มอย่างนี้เลย จอยจะกินข้าวคำน้ำคำอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เป็นคนที่แบบ ต้องกินน้ำด้วยข้าวด้วยอย่างเงี้ยจ้ะมันติดคอจอย อันนี้ก็จอยทำเองจ้ะ นะปลาแดดเดียวเนี่ย ทำเองแล้วก็ แห้งก็เก็บแต่ในช่องฟิตเอาไว้จ้ะนะอยู่เมืองนอกกับเพื่อนๆมันเดินหาซื้อเหมือนเมืองไทยไม่ได้ไง ต้องรู้จัก การถนอมอาหารจ้ะ เหมือนพริกเหมือนอะไรเนี่ย เราไม่ได้หาซื้อง่ายๆ มีก็ ล้างทำความสะอาด แล้วก็ เก็บใส่ในช่องฟิตเอาไว้จ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดทุกอย่างจ้ะ นะ เพราะว่ามันเดินหาซื้อเหมือนบ้านเราไม่ได้ บินมาอีกแล้วญาติเนี่ยฮะ ญาติจอยแมงวันเต็มอยู่เนี่ยจ้ะ การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอะ ถ้าไม่รู้จักการ เก็บกักตุนอาหารเพื่อนๆ มันไม่มีกินหรอก เพราะหน้าร้อนอะ มันก็ร้อนได้แค่สี่ห้าเดือนจ้ะ สองสามเดือน สี่ สี่ สามสี่เดือนพวกนี้ สามสี่เดือนนั่นแหละ นอกนั้นก็หน้าหนาวจ้ะ ปลูกผักไทยกินไม่ได้จ้ะ นะ คือจอยนี่ก็ช่วงจอยจะปลูกได้ปีละครั้งจ้ะนะ ผักไทยอ่ะ จอยก็พยายามปลูก ไม่มี เมื่อก่อนไม่มีพื้นที่จอยก็ปลูกใส่กระถางแบบนี้จ้ะ พอได้กินภายในครอบครัวจ้ะ นะ ปลูกเองอะเรารู้อยู่ว่าเรา ใช้อะไรรดผัก ใช้สารเคมีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ บางทีจอยก็ซื้อเขากินไอ้ช่วงหน้าหนาวจอยก็ซื้อเขากินอยู่จ้ะ ไม่ใช่ว่าไม่ซื้อซื้อเหมือนกัน ช่วงหน้าหนาวซื้อเขากิน ช่วงหน้าร้อนก็ปลูกเองจ้ะ ปลูกอะไรที่เราอยากจะกินก็ปุ๊บก็ปลูกปลูกอะจ้ะ นะ มันต้องมันมันต้องเรียนรู้กับสภาพ อากาศดินฟ้าอากาศที่นี่จ้ะ เดือนไหนปลูกอะไรได้มั่งอย่างเงี้ย แต่ผักฝรั่งจอยก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอกจ้ะเพื่อนๆ อืม มันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ กินเสร็จแล้วจะทำไส้กรอกเก็บไว้อีกกันอะ เช็ดไปทั่ว จะทำไส้กรอก ข้าววุ้นเส้นหมูจ้ะนะ จอยไม่ชอบอะไรที่เปรี้ยวมากนะเพื่อนๆนะจอยทำเสร็จจอยจะวางไว้ข้างนอกให้มันแห้งสักวันหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าแดดดีๆเงี้ยสักวันหนึ่ง แล้วจอยก็จะเก็บเอาใส่ในช่องฟิตไว้ได้จ้ะ จอยชอบใส่เสื้ออย่างนี้เด้อ มันมีสองตัวจ้ะ มันใส่แล้วสบายดี จอยไม่ชอบใส่เสื้อผ้ารัดๆจ้ะ เป็นคนที่แบบเสื้อผ้าไม่เยอะหรอกจ้ะ ใส่เท่านี้แหละ มันก็ผลัดเปลี่ยนก็เห็นกันซ้ำๆอย่างนี้แหละจ้ะนะ กินข้าวกันคำใหญ่ๆ ล้นปากอีก จอยจะเก็บ กินอยู่เพราะว่าเพราะว่าจอยยังไม่เก็บนะมันกินได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้มันอะไรไอ้เนี่ย ผีเสื้อมันเริ่มมาแล้วไงเริ่มมาวางไข่อะนะเริ่มมาวางไข่มันจะหนวดมันจะกินเดี๋ยวจอยจะต้องรีบกินไอ้เนี่ยในตู้เย็นเหลืออีกประมาณสองรอบจะหมดนะแล้วจอยจะเก็บไปนั้น อีก อืมแมงวัน บังอาจนัก ต้องกิน ตื่นละข้างบ้าน น้ำเปรี้ยวมันจะ หยิบกินก็น้ำมูกไหล อากาศ สิบหก องศากำลังดีจ้ะ ไม่หนาว ไม่หนาวมาก ไม่ร้อนมาก กำลังดีจ้ะ แดด ถึงแดดมันจะออกแบบเมื่อกี้ แต่มันก็ไม่ ไม่ ไม่ร้อนจ้ะ เมื่อคืนวานน่ะมันเป็นน้ำแข็งเพื่อนๆ กลางคืนน่ะ ไปสวนเนี่ยผักตายหมดเลยจ้ะ นะ ฟักทอง มะเขือเทศ แตงกวาตายหมดเลยข้างนอกอะ ทีนี้ พอไปจับน้ำในกระถางอะ ที่จอยเปิดเอาไว้อะ เป็นแผ่นน้ำแข็งลอยขึ้นเลยจ้ะ กลางวันแบบบางทีกลางวันมันร้อน แล้วก็กลางคืนมันเย็นจ้ะ แต่ผักคะน้าไม่ตายนะเพื่อนๆนะ ผักคะน้ามันชอบจ้ะ มันชอบอากาศเย็น ยิ่งเย็นๆยิ่งชอบจ้ะ แต่ไม่ใช่ว่า เย็นจน จนแบบหิมะร่วงนะ เย็นเป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ย มันก็โอเค มันก็รอดเขียวชอุ่มขึ้นพอไหวอะ รดน้ำผักด้วยฮอร์โมนไข่จะบอก บางคนก็ใช้ไข่หนึ่งฟองหรือสองฟองก็ได้นะ เอ็มร้อยหนึ่งขวด กระทิงแดงหรือเอ็มร้อยก็ได้หนึ่งขวด ยาคูหนึ่งขวด ผสมให้เข้ากัน ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องทิ้งไว้ข้ามคืน ผสมเสร็จสามารถนำไป นำไปรดผักได้เลยจ้ะ ผสมเสร็จ เท เทใส่เนี่ย ตักใส่ช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะอะจ้ะ หรือสองช้อนโต๊ะ ใส่ฝักบัวผสมกับน้ำจ้ะ นะ มันจะทำให้ไอ้นี่จ้ะ ทำให้ผักอะ เขียวงาม แข็งแรง ลำต้นแข็งแรง ออกลูกออกใบ นะ ออกลูกออกใบได้กินเร็วจ้ะ นะ ก็ วิธีการทำก็เข้าไปเสิร์ชว่าฮอร์โมนไข่ เพื่อนมันก็เขียนว่าฮอร์โมนไข่ วิธีทำฮอร์โมนไข่อะ ใน YouTube อะ มันเด้งขึ้นมาเป็นหมื่นเป็นแสน คลิปนั่นแหละจ้ะ เลือกเอาว่าเราจะทำวิธีไหน จอยไม่ได้นะมานั่งทำให้ดูเด้อ จอยบอกแล้วว่าให้ไปดูเอาเอง แล้วคำสุดท้ายก็จะอิ่มแล้วเนี่ย ข้าวก็จะหมดละ ก็อิ่ม คำสองคำสุดท้ายเนี่ย นั่นแหละ วิธีการทำอ่ะ สูตรผสมฮอร์โมนไข่ สูตรเร่งรากเร่งใบอะไรก็เขียนเข้าไป เดี๋ยวมันก็ขึ้นเด้งขึ้นให้เพื่อนๆเลือกเองแล้วแหละว่าจะทำสูตรไหน น้ำซาวข้าวก็อย่าไปทิ้งมันเก็บเอาไว้รดผัก ผักมันได้งาม <coughs> หมดละคำเนี้ย จอยก็กินถ้วยแค่นี้จ้ะ กินเยอะ กินแค่นี้ก็อิ่ม กินแค่นี้ก็อิ่มจ้ะ เนี่ยจ้ะผัก ข้างหลัง เนี่ยจ้ะจอยก็อิ่มละเพื่อน โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ